อ่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Left four Dead ทู นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Single Player นะครับ ในด่าน Dead Center Hotel Hotel มีอะไรวะ Hotel เออ normal และเรากากอยู่ครับ เอา Elite ใช่ปะชื่อเฮียเราไม่รู้เอานิก อ่ะ สตาร์ท อ่า เข้าเกมเลยครับ อ่ะ อืม ตึดตึดตึดรอสักครู่นะครับ Join in a camping เอ้ย แคม แคม แคมอะไรไม่รู้ เกม สเตอร์ เอ้ย สตาร์ อะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โห เสียงดังได้โล่เลยอ่ะ โคตรดังเมื่อกี้ โอ้โอ้จะแตก โอ้ ดังมาก อันนี้แหละพอละ ดัง บ้า บาเอ้ย เราพงเฮียอะไรเนี่ยภาษา มาเอาใหม่เอาใหม่ไม่ดิ เกมวอลลุ่ม อ่ะ แค่นี้พอ เอ้ย ไม่ต้องมากครับ อ่ะ ดัน เฮ้ย
You think they saw us?
ยุง
They saw us all right, and they're not coming back.
ไอ้เหี้ย ภาษาอะไรนะภาษาไทย เนี่ย
Looked like it was heading to the mall across town.
เก็บ เก็บเลย
We better arm ourselves. I hope you three know how to fight.
เก็บ
You don't look it.
โอ้ ไม่ได้เรื่อง น
Axe!
ี่ นี่ดีกว่า เฮ้ย ปืนหาย แต่ว่า นี่ ต้องอันนี้ครับ เข้า ไป โอเค เอาไปก่อน กูนี่แหละบุก
What are these things?
ขาไม่
Reloading.
Come on, y'all.
เฮ้ย เต็มเลย มากันขนาดนี้ยังไม่รู้เลย
Reloading!
มา
Here,
ตายสิ
Nice.
อ่า แมกนัม นี่อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
According to this map, the only place left standing is New Orleans.
อะไรอ่ะ ไปเว้ย เฮ้ย
Next!
ของมาน่ะไอ้สัตว์
Little guy.
มา ตีแม่งเลย ตีแม่งเลยตีแม่งเลย หืมอะไรอ่ะ
Grabbing a shot.
อะไร ตี สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย Come on come on man ฟาด ไปไหมมึงอ่ะ เฮ้ยเอมี กระโดดลงไป ฟาดดิ โย มีอะไรอีกไหมเนี่ยนี่ไงเต็มเลยเอ้ยแม่มาไอ้
Coming! This shit on me!
ทำเงียน โอ้ใครกินใครกินแฟนต้าแบบนี้เนี่ย มามึงอ่ะมึงอ่ะ ใครเอาใครเอานี่ดิ
Freaking axe.
Watch out!
เอ้ยนี่ไงสัตว์ อือหือ
Guns here.
เกือบเกือบ เฮีย ไปแล้วไปเว้ย ต่อ เฮ้ยทำไรอ่ะ โอ้มันมืดมากเลยมองไม่เห็น นี่ไงเต็มเลย มา มามา มา เฮ้ยไอ้เหี้ย Hunter
Shit. This place is burning up fast.
Come on อะไร อ่ะ
Got some chest paddles.
เอ้ย โอ้ เอ้ยอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
Hazmat guys.
ไอ้เหี้ย เขาอยู่ในนั้นอ่ะ
Grabbing a shot.
ผมไม่รู้ทำไมมัน เลื่อนไม่ได้เลยวะ เฮ้ยล่วง เฮ้ยนั่นมันระเบิด กดไงวะ กระจก ภาษาไทยนี่วิบัติหมดเกมนี้ อืมไม่มี เฮ้ยอะไรแตก ใครทำอะไร
Grabbing puke.
โอ้ยควัน ไป เปิดได้อีกไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิมาดิใครจะมาอีกมาเชีย มาดิ มึงอ่ะ เปิดไฟ จะไปดีไหมเนี่ยเปิด ไปนำ
All wrong.
ฟันฟันไอ้เหี้ยไอ้เชี่ ฟัน ไปเว้ย Hunter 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 ไอ้ใจเย็น ไอ้ Boomer ไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้ยใจเย็น อย่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง มองอะไรไม่เห็น อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
Come on now.
โอ้แหลก ไอ้กูมาจากไหนเนี่ย โอ้เฮ้ย นำ ว่าไงเพื่อน มาดิ อย่าเพิ่งดิ โอ้โหฟันไม่โดนสักครั้ง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาดิ พัก ฟัน come on
We can use this ledge to get around the fire.
Reloading. ถอนหายใจอยู่นั่นแหละ เอา มันเคยมาเลย นะ
Are those guys fireproof?
ผมคิดว่าผมเคยมาห้องเนี้ย ไปเว้ย อะไรเนี่ย เยอะขนาดนี้มา ไปเอามา มา มา มา
Reloading.
กูล็อก
Hey, watch out for the ones in the hazmat suit.
มา มา โอ้เลือดเต็มตัว เสียงอะไรวะ นี่ ลง ลง ลงเร็ว
This elevator's still working.
Holy shit. This some sort of nightmare goddamn zombie apocalypse and shit.
เจ้า สวย นะเป้ ฝน ลาย สดสด
Shit, shit, shit. The hell are we gonna do?
พระเจ้า ซอมบบ
Settle down, son. You're gonna be okay.
กโม โอ้ยเชี่ยภาษา
What's your name?
ไอหนพวกเรา
Ellis. My name's Ellis.
ชน
Hey,
โอ้
name's Rochelle. You?
เฮ้ยฉัน
Name's Nick. But don't worry about learning it, because I ain't sticking around long.
จะบ้า ตายอู้
Let's stay together for a little while longer at least, okay, Nick?
มัน ฉันได้ กลิ่นไก่
Might be welcoming committee when these doors open. You ready?
บุก
This shit ain't.
ขอรีบซัก
Those suits don't stop fights.
เฮ้ยตกใจ เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น เฮ้ย
Reload.
แม่งอะไรเนี่ย โดนอะไรวะ no เฮ้ย พังพัง
Reloading!
ถอนหายใจ
Reloading.
These rooms might be something we can use.
no
Weapons over here.
เฮ้ยช็อตกัน มองทางไม่เห็นแล้วเนี่ย โอ้ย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  เฮ้ย ทางไหนเนี่ย ไอ้ที่กำลัง
Over here.
โอ้ no ไอ้เชี่ย ไปเว้ย พากูออกไปข้างนอกเท
Through this door.
ยิงไม่ ยิงไม่ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยใจเย็นดิใจเย็น ทางไหนตอนเนี้ย ทางไหนวะ
Shit.
ทางทางไม่เห็น เชี่ย
This place is burning up fast.
ทางนี้ปะวะ นี่ไง ใจเย็นเด็ใจเย็นเด็นี่ทางนี้ Come on มามาเฮ้ยอย่าเพิ่งตีเฮ้ยอย่าเพิ่งเอือเอือเอือ Come on เอือ เอือเอายังไม่ได้ฟันเลยตายแล้ว
Glider man!
พ่อมา เอือ
Reload.
สัตว์ ผ่าน เฮ้ยอะไรมานะ
One up!
มันมาแล้วมันมามาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ปิดประตูปิดประตูอุ้ยเกือบ อย่าอย่าเปิดประตูไอ้เหี้ยปิดประตูปิดประตูอุ้ย
And that is how you do it.
ไม่ เฮ้ย อ๋อก็โอเคครับก็ขอจากกันไปเท่านี้นะจ๊ะ